น้องทองทรัพย์กับเจ้ากาแฟ <laughs> เอากาแฟเฮ็ดหยัง น้องทองทรัพย์กับเจ้ากาแฟ <laughs> หยอกกันนะ เจ้ากาแฟมันสอหล่อหลายเด้ <laughs> สอหล่อกาแฟนี่สอหล่อคัก โอ้ยจักเฮ็ดหยัง <laughs> เจ้ากาแฟนี่สอหล่อ <laughs> อย่ากวนกัน เวลาใกล้จะ5 โมง เราปล่อยให้เดินแทะเล็มหญ้าเล่นอยู่ในที่ตัวเอง บ่าย 3นะคะ เราถึงปล่อยออกไปที่คนอื่น แต่หญ้าเราก็ตัดมาให้กินนะ กำลังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ เด็กๆน้องๆก็จะเล่นแทะเล็มมั่งเล่นมั่งตามภาษานะ มันไม่มีให้แทะเล็มแล้วมันแล้ง มันแห้งหญ้ามันแห้งหมดแล้วนะคะ ต้องกินฟางกินหญ้าแห้ง แต่ถ้าได้เวลาออกไปกินตามคันแทนาของคนอื่นก็จะมีหญ้าพอให้เล็ม แต่เราก็ตัดหญ้าขึ้นให้ด้วย ตัดหญ้าขึ้นรางให้กินด้วยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยก็ค่อยๆเล็มกินไปเนาะหญ้าแห้งก็กินได้ <laughs> น่าสงสารนะหน้าแล้งหน้าเนี้ยหญ้าแห้งๆเขาก็กินเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีหญ้าให้กินแล้วนะคะ พาลูกๆหลานๆแทะเล็มกินแหละแม่คุณทรัพย์เจ้ากาแฟ เจ้ากาแฟสลอหลายเลย <laughs> สลอหลายละน้ำว้าน้ำว้าเล่นกับกาแฟด้วยกาแฟสลอหลายอยากเล่นน้ำเด่นกาแฟอยากเล่นน้ำอยากผูกเม็ดด้วยกาแฟไม่มีจะเล็มแล้วย่าน่าสงสารจังเราตัดมาให้กินนะคะ ตัดข้างนอกมาให้กิน ถ้าไม่งั้นไม่อิ่มนะ ถ้าแค่เล็มอย่างนี้ไม่อิ่มนะ แต่ก็คือมีความสุขในการเดินการเล็มหญ้านะ <laughs> ว่ากาแฟสลอนแก่งกาแฟสิงตาเบิ้งเขาแล้วก็ย่างมา กาแฟพาลูกพาหลานและแทะเล็มอย่างนี้แหละ แม่พูนทรัพย์ เด็กสองอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปไหนไปกันแหละนี่ทองทรัพย์กับน้ำเพชร <laughs> ลืมชื่อลูกเกิดคนละเดือนนะคะ เกิดคนละเดือนกัน น้ำเพชรเป็นพี่ น้ำเพชรเกิดก่อน ทองทรัพย์เกิดทีหลังแล้งจริงแล้งจังไม่มีฝนนะคะ มีหนาวไม่มีฝน แห้งหญ้าแห้งเหลือง เขาก็แทะเล็มกิน หญ้าแห้งก็กินไป แม่พูนทรัพย์อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่นะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนแต่ไม่ผอมนะ อ้วน เขาหากินเก่ง แม่พูนทรัพย์หากินเก่ง เป็นแม่ลูกอ่อนแต่อ้วน แม่งามใจนี่จะดูจะผอม ผอมกว่าแม่พูนทรัพย์นะ แม่งามใจจะผอมกว่า น้องน้ำว้า <laughs> ยังสับ โอ้ย อยากมาอ้อนเฮา <laughs> กินหญ้าอยู่ดีๆ ก็หันควักกลับมาอยากมาอ้อน โอ้ย มักหลายได้อ้อนคนน่ะ มักหลาย หันหน้ามาอ้อนคน <laughs> แม่พูนทรัพย์ขี้อ้อน เขาชอบอ้อนนะคะ ยืนหันหน้ามาอ้อนเราอยู่อย่างนี้แหละ ชอบจังเลย เหม่อบ่อยมาก เหม่อคิดถึงลูก เหม่อคิดถึงก้านกล้วย เหม่อคิดถึงแม่นับตัง ลูกเขาสองตัวนะ เพื่อนๆ อีกเยอะแยะนะ เขาจะเหม่อคิดถึงเรื่อยๆ นะ เราจะดูออกเลยนะ เหม่อคิดถึง แต่ก่อนมีเพื่อนเยอะ ตอนนี้เหลือห้าตัว เหม่อคิดถึง คิดถึง น่าสงสารนะ แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ เราเรียกที่อยู่ให้เขาอยู่ได้โดยไม่ต้องโดนเชือด อยู่ได้มีที่กินที่นอนอยู่สบาย โอเคแล้วนะ เราไม่ให้เชือด สงสารลูกเราเนาะ ดู <laughs> ดู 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 อ้อนใหญ่เลยแหละ อ้อนจังเลยแหละ ดู รถอะไรเป๊กๆ สองตัวเล็ก หาเล็มโลดลูก หาเล็มเพลินๆ เด้อ พ่อไปตัดหญ้าอยู่ พ่อไปตัดหญ้าอยู่ ความสุขของเขาเนาะ แทะเล็มมั่ง รอกินหญ้ามั่ง แต่เขาก็อยู่ได้ ขี้อ้อน อยู่ได้ ขอให้อยู่ได้ ไม่ต้องโดนเชือดนะ จะ 5 โมงแล้ว มาเล่นกับลูกๆ นะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว เขาหากินเก่ง เขาอ้วนตลอด เขาไม่ผอมนะ เป็นแม่ลูกอ่อนแต่ไม่ผอมนะ นี่คือแม่พูนทรัพย์ น่าสงสารเนาะ ฤดูนี้ หญ้าแห้งขนาดไหนเขาก็เล็มกินได้ <laughs> โอ้ สงสารเขา แต่เราก็ตัดให้นะ มีกินไม่อดนะคะ ไปตัดอยู่ ห้าตัวนี้กินจนไม่หมดนั่นแหละ ใส่รถซาเล้งมาเต็มๆ อะ บรรทุกใส่รถซาเล้งมาเต็มๆ กินไม่อด ตอนนี้ก็ปล่อยเดินแทะเล็มผ่อนคลาย เล่นขี้โคลนสปาผิวไป อีหล่าอย่าหม่นลวดหนามเด้อนะ ลวดหนามเด้อลูก หม่นลวดหนามมันยัง ลวดหนามลูก ลวดหนาม ออกมา ลวดหนาม น้องน้ำว้าเป็นสาวแล้วนะ ดื้อจังเลยแหละ น้ำว้าเนี่ย ถ้าปล่อยออกข้างนอกเนี่ยดื้อกว่าเพื่อนเลยแหละ วิ่งแหละ พาเด็กๆ นี่แหละ พาตัวใหญ่วิ่งอะ ดื้อนะ ดื้อแต่เขาน่ารัก เขาขี้อ้อน เขาเป็นควายขี้อ้อนมาก อ้าว กลับมาอ้อนใหม่ ไม่ไปไหน <laughs> ไปหากิน พูนทรัพย์เอ้ย เราพามาเล่นกับลูกๆ เรานะคะ แต่ละวัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ส่งกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดงทองฟาร์ม